เอาละครับเรามีเรื่องที่คุณผู้ชมถามมาเรื่อยๆและก็รู้สึกว่ากรมบัญชีกลางนี้จะถูกโยนใส่ไปนะครับว่าเบี้ยผู้สูงอายุไปลงทะเบียนอายุห้าสิบเก้า
อืม
หกสิบแล้วทำไมยังไม่ได้เงินหกร้อย
ใช
หรือ่ว่าตอนนี้ อายุเจ็ดสิบแล้วยังได้หกร้อยอยู่เลยทำไมยังไม่ได้เจ็ดร้อยใช่ไหมครับ
อายุเจ็ดสิบแล้วทำไมยังได้หกร้อยอยู่ยังยังเป็นเรทเดิมเออ ใช่ค่ะ
และอีกอันหนึ่งก็คือว่าเสียชีวิต
มาตั้งนานแล้ว
ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยแล้วเขาจะจ่ายครอบครัวละ สามพัน บาท
ถูกต้อง
นะครับผ่านมา หกเจ็ด เดือนแล้วยังไม่ได้ตังค์เลยถามไปพัฒนาสังคมพัฒนาสังคมบอกอยู่ที่กรมบัญชีกลางอ่าไปทางโน้นน่ะนะ
อ่า นั่นน่ะสิต้องมาตอบแล้วล่ะค่ะว่าเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไรนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ท่านรองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะคะ เข้าสายพูดคุยกับเราค่ะ คุณวารีแว่นแก้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านรองอธิบดีคะ
สวัสดีครับท่านรองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณถนอม คุณเอค่ะ
ท่านรองเป็นโฆษกของกรมบัญชีกลางด้วยนะครับท่านรองครับ
ค่ะ เป็นโฆษกของกรมบัญชีกลางค่ะ
อืม ดูเหมือนเขาจะโยนใส่ไปทางท่านนะผมเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะท่านนะว่าเอ๊ะกรมบัญชีกลางยังไม่โอนเงินมาให้เลยอะไรยังไงเนี่ยนะครับท่านครับเงินที่ค้างคาอยู่จากโครงการของรัฐที่จะต้องเยียวยาหรือว่าจ่ายให้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นเบี้ยยังชีพเบี้ยคนพิการนะครับหรือค่าปลงศพหรือเงินใดๆก็ตามกรมบัญชีกลางเรามีบทบาทยังไงอยู่ในอยู่ในกระบวนการไหนของการเบิกจ่ายเงินนี้ครับท่านครับ
ค่ะอ่าอันนี้จะขอเรียนในบทบาทของตัวกรมบัญชีกลางเองอะนะคะ ก็
ครับ
จะขออนุญาตอธิบายถึงหลักเกณฑ์ในเรื่องของการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการอะนะคะ กรมบัญชีกลางเองเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการจ่ายเงินสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการนะคะ ซึ่ง
ครับ
ในส่วนของกรมบัญชีกลางเนี่ยที่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมก็คือได้ไปพัฒนาระบบในเรื่องของระบบจ่ายตรงนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้มีสิทธิ์กลุ่มนี้ โดยเราเนี่ยได้ดำเนินโครงการบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมที่เรียกว่า e-social welfare นะคะ
ครับ
โครงการนี้เราได้ดำเนินการจ่ายเพื่อความสะดวกคล่องตัวมาตั้งแต่ปีหกสามอะค่ะ
ครับ
ซึ่งในเรื่องของการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการเนี่ยก็จะจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์ทั่วประเทศนะคะ โดยในส่วนของกรมบัญชีกลางเองก็จะโอนเข้าบัญชีเงินฝากของผู้มีสิทธิ์โดยตรงในทุกวันที่สิบของเดือนนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่ง กรณี บางเดือนเนี่ย ในเดือนใดที่มีวันหยุดในวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการเราก็อำนวยความสะดวกเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เนี่ยได้รับเงินภายในวันที่สิบ ก็จะจ่ายในวันทำการก่อนวันหยุดอย่างเช่นปีนี้ค่ะก็วันที่สิบก็จะตรงกับวันอาทิตย์ในเดือนเมษายนถูกไหมคะเราก็จะเลื่อนมาจ่ายให้ในวันศุกร์ที่แปดเมษายนเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์เนี่ยได้รับเงินภายในวันที่สิบ
ครับ
ของทุกๆเดือนนะคะ
อืม
ซึ่งผู้มีสิทธิ์ในที่นี้ก็จะประกอบไปด้วย ผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครที่เมืองพัทยาและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ
ครับ
ส่วนในขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยว่าเราจะดำเนินการโอนอย่างไรจ่ายอย่างไรแล้วก็จะมีข้อห่วงใยข้อเน้นย้ำสำหรับผู้มีสิทธิ์นะคะที่เราจะอำนวยความสะดวกก็คือว่า ในส่วนของ ขั้นตอนการจ่ายเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นกรุงเทพมหานครและก็เมืองพัทยาเขาก็จะส่งข้อมูลผู้มีสิทธิ์ที่ได้ตรวจสอบแล้วใน บริเวณภูมิลำเนาของเขาอะนะคะที่ตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็จะส่งให้กรมการปกครอง ส่งให้กรมบัญชีกลางสองหน่วยส่งให้กรมการปกครองเพื่ออะไรเพื่อตรวจสอบข้อมูลบุคคลตรวจสอบในเรื่องของการมีชีวิตตรวจสอบว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันหรือไม่ แล้วก็ในส่วนของกรมบัญชีกลางเราก็จะมาตรวจอีกรอบนึงก็คือตรวจ
ครับ
สอบให้ทราบว่า ในถังข้อมูลที่ เรามีผู้รับบำนาญบำนาญจ่ายตรงเนี่ยจะซ้ำซ้อนกันหรือไม่กับผู้มีสิทธิ์ที่สามหน่วยนี้ส่งมานะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้น กรมบัญชีกลางเมื่อได้ข้อมูลจากกรมการปกครองที่ถูกต้อง ข้อมูลยืนยันการมีชีวิตข้อมูลยืนยันจากในถังของกรมบัญชีกลางว่าไม่ซ้ำซ้อนกับผู้รับบำนาญแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะ ทำการเบิกจ่ายเงินจากคลังเนี่ยแทนหน่วยงานเจ้าของงบประมาณทั้งสามหน่วยที่ว่านี้นะคะ
ครับ
ตามประเภทของสวัสดิการก็คือ ในส่วนของกรมบัญชีกลางที่เราดำเนินการก็จะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและก็เบี้ยความพิการนะคะ
ครับ
เพื่อโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารให้กับผู้มีสิทธิ์โดยตรงเลยอะค่ะ
อืม
ภายในวันที่สิบของเดือนอย่างที่ว่า
อืม
ซึ่ง
ครับ
เราก็ยังอำนวยความสะดวกในบางเรื่องเช่นผู้มีสิทธิ์บางรายเนี่ยอย่างเช่นผู้พิการอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สะดวกในเรื่องของการรับเงินผ่านบัญชีธนาคารก็อาจจะ มอบอำนาจในเรื่องของการรับเงินสด ในส่วนผู้ที่ลงทะเบียนที่จะรับเงินสดเนี่ยเราในส่วนนี้เราก็จะโอนเข้าบัญชีเงินฝากของอปท โอนเข้าอบต.เข้าเทศบาลเข้าสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็รวมถึงเมืองพัทยาเพื่อสามหน่วยเนี่ย จะนำไปจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์รับเงินโดยตรงต่อไปอ่ะนะคะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ห่วงใยและก็อยากจะเน้นย้ำก็คือว่า ที่ว่าหลายๆหน่วยหลายๆผู้มีสิทธิ์บางท่านเนี่ยก็ทำไม เขาไม่ได้รับเงินในทุกวันที่สิบที่กรมบัญชีกลางบอกว่าโอนแล้วเนี่ย
ครับ
เรียนอย่างนี้ค่ะบัญชีเงินฝากเนี่ยสามารถ ที่ใช้บัญชีได้ทุกธนาคารนะคะอ่าทีนี้แต่ต้องเป็นบัญชีที่เคลื่อนไหวเป็นปัจจุบันบางรายเนี่ยบัญชีไม่เคลื่อนไหวเลยหลายปีนะคะรวมถึง บัญชีที่มีเงื่อนไขการฝากเป็นพิเศษเช่น เอ่อเงื่อนไขการฝากถอน เช่นเงินฝากประจำเงินฝากออมทรัพย์พิเศษเนี่ยจะมีเงื่อนไขการฝากถอนที่กำหนดระยะเวลาการฝากถอนบัญชีนี้ก็ไม่สามารถที่จะใช้มารับ สำหรับโอนจ่ายผู้มีสิทธิ์ดังกล่าวได้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าโอนจ่ายไม่ได้เขาต้องทำยังไงท่านเขาต้องไปเปลี่ยนแปลงกับใครยังไง
แต่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็คือไปเปลี่ยนแปลงบัญชีให้เป็นบัญชีที่เป็นบัญชี สะสมทรัพย์บัญชีออมทรัพย์ที่เป็นบัญชีเคลื่อนไหวได้นะคะ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้น กรณีหลายๆ หลายๆหน่วยเนี่ยก็ ถ้าเกิดหากผู้มีสิทธิ์ที่ไม่ได้รับเงินอย่างที่กรมบัญชีกลางว่าเนี่ยนะคะก็คือวันที่สิบแล้วเขายังไม่ได้รับเงินเนี่ยก็ให้เขาไปแจ้งให้ติดต่อหน่วยที่เขารับลงทะเบียนก็ไปเปลี่ยนแปลง
ครับ
ในเรื่องของบัญชีเงินฝากธนาคารที่หน่วยที่รับลงทะเบียนตามภูมิลำเนาอะค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หลายๆรายเนี่ยที่ที่รับทราบข้อมูลมาก็คือว่ามีการย้ายภูมิลำเนา
ครับ
นะคะ
ครับ
เมื่อย้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ไปแจ้งในหน่วยที่ได้ย้ายไป ในเดือนถัดไปเขาก็จะไม่ได้รับเงินนะคะนะคะ
อืมอืม
ค่ะ
เพราะว่ามันขาดไปจากภูมิลำเนาเดิมไปแล้ว
ก็ก็
แล้วก็ไม่เข้าที่ใหม่ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ไปเข้าที่ใหม่เนี่ยโดยหลักของเราเนี่ยเกณฑ์การรับเงินต้องไปลงทะเบียนไงคะ
ครับ ครับ
ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินคุณต้องไปแจ้งว่าคุณย้ายมาแล้ว ในที่ใหม่
ครับ
ถึงจะมีสิทธิ์รับเงินค่ะค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นทวนตรงนี้ก็คือว่าคุณผู้ชมที่เป็นเอาละเป็นคนพิการหรือผู้สูงอายุนะครับ
อืม
เงินไม่เข้าบัญชีของท่านแสดงว่าบัญชีของท่านนี่ไม่เคลื่อนไหวไม่เป็นปกติแล้วล่ะ
ใช่
นะครับกรมบัญชีกลางไม่สามารถโอนเงินเข้าไปให้ได้ นะครับ เพราะงั้นท่านต้องไปแจ้งที่อบต.หรือเทศบาลหรือเมืองพัทยาหรือกรุงเทพมหานครแล้วว่าท่านอยู่ในพื้นที่ไหนนะครับแจ้งยื่นบัญชีให้เป็นปัจจุบันที่บัญชีเคลื่อนไหวได้กรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้นิดเดียวครับท่านครับว่ากรณีดังกล่าวนี้สมมติว่าเอาละเดือนนี้มันผ่านไปแล้วโอนเข้ามาไม่ได้แล้วเดือนเดือนต่อไปมาเนี่ยแล้วก็ไปแก้ไขบัญชีเนี่ยเงินเก่ามันจะได้มากลับคืนมาไหมครับ
ใช่ ค่ะ
เงินของเดือนที่ผ่านมาที่
ค่ะค่ะถ้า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 ในปีงบประมาณเดียวกันเนี่ยค่ะ หน่วยงานเขาก็สามารถเขามีวิธีการในเรื่องของการตกเบิกได้ค่ะ
อืมอันนี้ได้นะครับ
ค่ะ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 คือเจตนา
ครับ อีกอันหนึ่งท่านครับ ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะเรียนอย่างนี้ค่ะเจตนาที่เราไม่ให้เอ่อ เอ่อเงื่อนไขพิเศษในเรื่องของการฝากถอนเนี่ยเจตนารมณ์ของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการเนี่ยคือเจตนาจะให้เขาไปใช้ถอนเงินมาใช้จ่ายเพื่อการยังชีพไม่ได้เก็บไว้ในบัญชีเพื่อสะสมอะค่ะ
อื
ค่ะ
อืม
มนี่แหละบางคนบางคนให้เขาใส่มาเรื่อยๆแล้วไม่เคลื่อนไหวใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ใช่
พอพอไม่เคลื่อนไหวปั๊บกรมบัญชีกลางไม่โอนเลย
ใช่ค่ะ
อืมต้องโอน
อ๋อ
ต้องเอาถอนออกมาด้วย
อ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับอีกอันหนึ่ง
ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็ขอให้เขาไปแจ้งหน่วยที่ลงทะเบียนนะคะค่ะ
ครับอีกประเด็นหนึ่งครับท่านครับผู้สูงอายุเนี่ยนี่คือชัดเจนเลยพอช่วงอายุเขาจากหกสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเป็นแปดสิบซึ่งเขาจะได้เงินเพิ่มเนี่ยบางคนบอกว่าเนี่ยฉันรอมาตั้งห้าหกเดือนแล้วเงินยังไม่เป็นเจ็ดสิบเลยทั้งที่ฉันอายุเข้าเจ็ดสิบแล้วผ่านหกสิบมาตั้งสามสี่เดือนแล้วอย่างนี้เป็นต้นครับ
ก็ยังเท่าเดิม ใช่ หลักเกณฑ์มันเป็นยังไงคะท่าน
เออเกณฑ์การโอนเงินตรงนี้ครับ
ค่ะท่านอันนี้อันนี้อันนี้เข้าหลักเกณฑ์เลยคือคือในเรื่องของหลักเกณฑ์ของหน่วยงานเนี่ยหน่วยงาน ที่กล่าวไปแล้วสามหน่วยเมื่อกี้เนี่ยนะคะ
ครับ
อบท.กรุงเทพแล้วก็เมืองพัทยาเนี่ยเขาก็จะรวบรวมข้อมูลผู้มีสิทธิ์ก็คือตามเกณฑ์ของเราก็คือจะปรับ อของของหน่วยงานนะคะก็จะปรับ อัตราเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณถัดไปคือในเรื่องของหลักเกณฑ์เนี่ยเราเราเราจะดำเนินการตามปีงบประมาณนะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ท่านอายุครบ เจ็ดสิบบริบูรณ์นะคะอายุตัวครบเจ็ดสิบปีบริบูรณ์เมื่อเดือนมกรา
ครับ ครับ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ซึ่งคนจะนับตรงนี้เนี่ยจะนับวันเดือนปีเกิดใช่ไหมถูกไหมครับอาจารย์นะครับจะบอกคำบริบูรณ์ของเขาเนี่ยอ่า
ใน ถูกค่ะถูกค่ะถูกค่ะวันเดือนปีเกิดมกราสมมุติว่าเกิดวันที่สามสิบเอ็ดมกราหกห้าท่านอายุ
ครับ
ค่ะ
ครบ หกสิบปีบริบูรณ์ในเดือนมกราหกห้า
เจ็ดสิบ
ครับ
อืม
ในมกรากุมภามีนาจนถึงเดือนกันยา ก็จะไม่ได้เบี้ยยังชีพ ที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
หกอ่าหกร้อยก็ยังคงเดิมอันนี้ย้ำว่าที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ก็จะได้ในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปค่ะเราจะปรับ
ในปีงบประมาณใหม่
ให้
อืม
ทุกทุก
อืม
เดือนตุลาคมค่ะปรับตามปีงบประมาณ
ไม่ใช่ปรับตามวันเดือนปีเกิดของตัวเราที่ครบ
ค่ะ ไม่ใช่
อืม
ปั๊บเออ
ปรับตามวันเดือนปีเกิดค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดท่านหลาย
ค่ะค่ะ
ๆ ท่านบอกว่า เอ๊ะ เราขาดทุน ไม่ได้ขาดทุนนะคะ เป็นไปตามกรอบ
เออเขาว่าขาดทุนยังไงท่านเออก็หลายคนบอกเออก็ฉันเจ็ด
เขา
ไม่ใช่ขาดทุน
สิบปีมาสาม
ขาดทุน
ค่ะไม่ได้ลงทุนค่ะ
เดือนแล้วเออ
<laughs>
ไม่ได้
ค่ะค่ะ
จริงด้วยไม่ได้ลงทุน
ลงทุนเออ ฉันลงทุนมาตั้งอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
ฉันลงทุนแก่มาตั้งแต่มกราคมแล้ว
อ๋อไม่ได้ลงทุนเออ เออ
ค่ะค่ะค่ะเรานับปีเป็นปีงบประมาณค่ะท่านค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ
อืมตามปีงบประมาณนะอัน
อืม
ค่ะค่ะ
นี้ก็เออเข้าใจอีกประเด็นหนึ่งครับท่านครับอ่าทีนี้เมื่อกี้นี่อันนี้ก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะที่ถามกันมานะครับว่าทำไมไม่ได้ในวันในทุกวันที่สิบนะอ่าท่านอธิบายสองคนพิการคนพิการมีอะไรไหมครับท่านครับคนพิการนี่ก็คือถ้าไปรับตรงไม่ได้ไปเอ่อโอนไม่ได้ก็รับตรงมีประเด็นเดียวใช่ไหมครับคนพิการนั้น
ค่ะ
อ่าคนพิการมีอีกอีกประเด็นหนึ่งค่ะก็ก็เท่าที่เท่าที่รับรับเอ่อข้อมูลมาก็คือว่าในเรื่องของการย้ายอะค่ะ
ครับ การย้าย
การย้ายภูมิลำเนาอย่างที่ว่าเนี่ยย้ายแล้วไม่ได้ไปแจ้ง
อืม
ค่ะ
อื
ย้ายแล้วไม่ได้ไปแจ้งเขาก็จะไม่ได้รับเงินในเดือนนั้น
ม ครับ
ก็ถ้าไปแจ้งแล้วก็จะได้รับเป็นเดือนถัดไปค่ะ
ทีนี้ ครับทีนี้อีกประเด็นหนึ่งครับท่านครับรู้สึกว่าตอนนี้กำลังถูกทวงถามเยอะเลยทาง
ค่ะ
เอ็น บี ที เนี่ยก็คือเงินสงเคราะห์ครอบครัวของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเสียชีวิตที่จะได้รับค่าปลงศพ สามพัน บาทเนี่ย ซึ่งอันนี้เขาก็ สมมติอยู่ในอบตไหนเทศบาลไหนอบทไหนก็ไปยื่นที่อบทนั้นพอยื่นเสร็จปั๊บเขาก็ส่งมาที่พม พอส่งมาที่พมปั๊บก็พมจะทำไงต่อก็ส่งไปที่ท่านหรือเปล่าครับท่านครับเดี๋ยวยังไงครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็นของพมค่ะส่วนนี้เป็นของพมค่ะค่ะ
พม ครับ เกี่ยวกับกรมบัญชีกลาง
แล้ว
เป็นภารกิจ
ท่านไหมท่านท่าน
การ
ของกรมกิจการผู้สูงอายุอะค่ะท่าน
อ
อ๋อแล้วทีนี้
ค่ะ
ืม
กรมกรมกิจการผู้สูงอายุต้องเป็นคนโอนเงินเข้าบัญชี คนที่เสียเอ่อญาติผู้เสียชีวิตหรือยังไงคะ
อย่างนั้นหรือเปล่าครับท่านนะ ท่านรองครับ
ค่ะค่ะพมเขาจะโอนไปให้ท้องถิ่นนะคะท่าน
อ๋อแต่ว่า
อ๋อ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเอ่อถ้าดูคือทางพัฒนาสังคมเขาก็จะต้องขอพอเขารวบรวมรายชื่อคนที่เสียชีวิตใช่ไหมที่จะต้องได้ได้เงินสงเคราะห์ตรงนี้ สามพัน บาทต่อศพเนี่ยนะครับแล้วก็เขาต้องขอจัดสรรงบประมาณหรือเปล่าครับท่านเขาต้องไปในกรมบัญชีกลางเหรอครับท่านไอ้กรม
สำนักงบ
หรือสำนักงบประมาณใช่ไหมครับท่านนะ
ใช่ค่ะเขาเป็นหน่วยพมเนี่ยเขาจะเป็นหน่วย
หรือ
รับงบประมาณจากเอ่อ เอ่อ สำนักงบประมาณเนี่ยก็จะโอนจัดสรร ให้กับพมโดยตรงอะค่ะ
ไม่ผ่านกรมบัญชีกลางของท่านถูกไหมครับ
ไม่ผ่านค่ะไม่ผ่านค่ะ
อื
อืม
กรมบัญชีกลางเองก็จะมีหน้าที่ตรวจสอบและก็อนุมัติรายการขอเบิกค่ะ
ม
ค่ะ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นก็ที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือหนึ่งผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพนะครับ สองคนพิการนะครับ
ค่ะ
สองรายการนี้เป็นหลักนะท่านนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่านอกนั้นไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ แล้วมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านครับสำหรับของผู้สูงอายุก่อนหน้านี้มันจะมีประเด็นเรื่องของ คือไม่มีคุณสมบัติแล้วไปลงทะเบียนรับเงินผู้สูงอายุ แล้วก็ถูกเรียกคืนพอถูกเรียกคืนก็ดราม่ากันอยู่พักหนึ่งท่านลองจำได้เนาะ
อืม
นะครับรัฐบาลก็เลยมีมติว่าเอาละไม่ต้องเรียกคืนละอะไรเงี้ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยหลายคนหลายคนก็กังวลอยู่ตอนนี้ครับท่านครับว่าตกลงคืนไม่คืนแล้วถ้าถ้าพอเขาไม่เรียกคืนแล้วเนี่ยตอนนี้มันจบแล้วว่าไม่เรียกคืนแล้วนะแต่ว่าคำว่าไม่เรียกคืนแล้วเนี่ยนะครับแล้ว
ค่ะ
ไอ้ที่เขาได้มาล่ะ
มันมีผลย้อนหลังไหม
จะมีผลย้อนหลังอะไรไหมนะครับ
อันนี้ก็ก็ขออนุญาตเอ่อเป็นเป็นเป็นภารกิจที่พมกับมหาดไทยอยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่อะค่ะค่ะ
อืมอยู่ทางหน่วยงานต้นสังกัดเขานะครับท่านครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อ่า
สำหรับในส่วนของกรมบัญชีกลางก็ก็จะจะจะประมาณนี้ค่ะ
ครับผมโอ้ได้ก็อันนี้ก็
ค่ะ
ภารกิจเราก็จะได้เข้าใจ
ให้ความรู้กับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุนะที่จะถามว่าเออยายอายุเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบไปแปดสิบแล้วยังได้เจ็ดร้อยเหมือนเดิม
ยังได้เจ็ดร้อยอยู่เลย
อ๋อ
นั่นเป็นอย่างนี้
ขึ้นตามปีงบประมาณอย่างที่ท่านว่า
ค่ะรอเดือนตุลานะคะรอเดือนตุลาคมค่ะค่ะ
รอตุลานะครับท่านครับอีกอันหนึ่งนะครับเงินสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยครับท่านครับที่เขาโอนช่วยกันในโครงการต่างๆอย่างคนละครึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนี่อันนี้กรมบัญชีกลางเป็นตัวโอนด้วยหรือเปล่าครับท่านครับหรือยังไง
ค่ะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยในในในส่วนนี้ก็หน่วยงานที่รับผิดชอบก็จะเป็นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอะค่ะซึ่งเป็นหน่วยงานที่สังกัดกรมบัญชีกลางเช่นเดียวกันค่ะ สังกัดกระทรวงการ
อืม
กรมการคลัง
คลังค่ะ
กระทรวงการคลัง
ค่ะ
สสครับผิดชอบตรงนี้นะครับ